ส่วนข้า คือ คอยนิมูล เจ้ามือนะครับแห่โอนเหรียญ XRP มูลค่า 4,000 ล้านบาท คุณควรกังวลหรือไม่ ราคาจะเป็นอย่างไร เราไปดูทั้งกราฟและไปดูทั้งข่าวด้วยกัน ว่าข่าวนี้ จะ มีผล ต่อนักลงทุนและนักเก็งกำไรขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ คุณไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจาก XRP นะครับมีการโอนธุรกรรมขนาดใหญ่จากวาฬเนี่ยนะครับ ถึง 4,000 ล้านบาท ฉะนั้นเรื่องนี้คุณควรกังวลหรือเปล่านะครับ และมันจะมีผลดีต่อ XRP หรือเปล่า หรือมีผลกระทบอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมทางข้อมูลตัวข่าวและของกราฟด้วยกัน ฉะนั้นในเรื่องของวาฬ Alert นะครับเขาบอกงี้ การบริการการแจ้งเตือนธุรกรรมขนาดใหญ่ชื่อดัง ได้แชร์ข้อมูลการถ่ายโอนเหรียญ XRP เนี่ยครั้งใหญ่ในอีกครั้งนะครับกว่าประมาณ 117 ล้าน XRP ในช่วง 15 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้นโดยดำเนินการนะครับการถ่ายโอนออกนะครับจากเว็บกระดานเทรดชื่อดัง Binance Bitfinex และที่อื่นๆอีก 3 แห่ง ทั้งนี้นะครับ 50 ล้าน XRP จะถูกโอนจาก Binance ไปยัง BitGo และอีก 10 ล้าน XRP ไปยังกระดานเทรด ขนาดเล็กนะครับ รวมถึง Bitfinex ได้โอนถึงประมาณ 31,999,990 XRP ไปยังเว็บกระดานเทรด Bitstamp ก่อนที่ Bitstamp จะโอนนะครับทั้งหมด 25,029,660 XRP ไปยัง BitGo เช่นเดียวกัน โดยรวมเงินทั้งหมดนะครับในการดำเนินการธุรกรรมมีค่าประมาณ 127,884,027 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะครับ Binance ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโอน 100 XRP ร่วมกับ Ripple ในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วย ฉะนั้น เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ XRP มีข่าวกับ ทาง Coinbase Pro ว่า Coinbase Pro จะมีการ list เหรียญ XRP อีกครั้ง ตกลงนี้ข่าวเรื่องนี้นะครับเป็นข่าวหลอกเป็นข่าวเฟกเป็นข่าวปลอมนะครับทาง Coinbase ได้ออกมาปฏิเสธแล้ว เนื่องจากว่าทางกลต.นะครับมีคดีความกับ XRP อยู่ดังนั้น Coinbase Pro ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาปฏิเสธข่าวลือนี้นะครับว่าไม่มี การ list เหรียญเข้ามา เลยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้อง รวมถึง ในประมาณเดือนนะครับธันวาคมนะครับที่มีคดีความอยู่จนถึงเดือนมกราคม Coinbase Pro ก็เอาเหรียญ XRP ออกจากกระดานเทรดเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นผู้บริหารระดับสูงของ Ripple Lab นะครับอย่าง Barry Garlinghouse นะครับแล้วก็ Christopher Larsen นะครับ ก็ได้ข้อกล่าวหานะครับที่โดนข้อกล่าวหาที่ขายสินทรัพย์ไม่ได้จดทะเบียนนะครับให้กับนักลงทุนสถาบันนั่นเองอะไรก็ตามนะครับทาง Coinbase ก็ยังโดนกับกลต.มีปัญหากับกลต.อยู่นะครับในการเล่นนะครับที่เรื่องเกี่ยวกับCoinbase เนี่ยได้เปิดการลงทะเบียนบางตัวนะครับเป็น ผลิตภัณฑ์การกู้ยืมนะครับสินเชื่อให้แก่ลูกค้ารวมถึง เรื่องของ กระดานฟิวเจอร์ด้วยนะครับบอกว่ากระดานฟิวเจอร์เนี่ยมันก็ต้องให้เงินนะครับกู้ยืมให้กับลูกค้านะเพื่อจะเข้าไปเล่นในสินทรัพย์นะครับนั้น Coinbase ก็ ตกเป็นเป้าของกลต.ฉะนั้นเหรียญ XRP ตอนนี้ที่ยังมีปัญหาอยู่ Coinbase ยังไม่ทำอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามเดวิดนะครับชวัต CTO ของ Ripple นะครับเพิ่งทวีตล่าสุดนะครับว่าเขาไม่สามารถเชื่อมโยงกรณีปัจจุบันของ Coinbase กับคดีความของ Ripple ได้เนื่องจากการฟ้องร้องคดีเดือนธันวาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ระหว่าง Coinbase กับกลต.นั่นเองนะครับก็คือว่า Coinbase กับกลต.ก็จะมีเรื่องกันนะครับแล้วก็ทาง Coinbase ก็ list เหรียญ XRP ออกจากระบบนะครับกลัวว่ากลต.เนี่ยจะพาดพิงและมีเรื่องมาถึงกับ Coinbase ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ต้องแยกออกจากกันนะครับว่า Coinbase ตอนนี้ไม่อยากจะสร้างศัตรูกับกลต.นะแค่นี้ก็ปวดหัวอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ากลต.ก็พยายามเล่นนะครับในการเสนอขายสินทรัพย์อะไรใหม่ๆการกู้ยืมผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อจะเทรด Bitcoin Future หรือการกู้ยืมเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับคริปโตต่างๆนะครับในระบบ DeFi นะครับของ Coinbase นั่นเอง ฉะนั้นผู้ชมทางบ้านคิดว่าอย่างไงนะครับ XRP จะไปได้ไกลหรือไม่เราต้องไปวิเคราะห์กราฟด้วยกันโอเคครับเราก็สรุปเรื่องของ XRP ก่อนนะครับ ว่าราคามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ในกราฟรายวันนะครับผมก็ดูของ Trading View มันจบที่ประมาณ 3 โมงนะครับของวันนี้นะ ก็ราคาที่ XRP ทำพีคสูงสุดเลยนะครับก็น่าจะเป็น 1.175 นะครับ ผมอาจจะพลาดไป 1.1 นะครับ077 นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ประมาณช่วง 4 โมงครึ่งนะครับราคาตกไปจุดสูงสุดที่ 1.0925 นะครับในราคาช่วงนี้ โอเคนะครับ ก็โดยรวมแล้ววันนี้นะครับของ XRP ราคาที่มีการซื้อแล้วทำให้ราคาหนุนขึ้นไปอยู่ในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับก็ดูตามกราฟได้เลยนะครับ และก็ตอนนี้นะครับก็มีแนวโน้ม เป็นขาขึ้นนะครับของ XRP ถึงแม้ว่าจะมีการเทขายเมื่อดูกราฟจาก Trading View นะครับ เป็นรายวันนะครับในตรงนี้มันก็จะสรุปได้นะว่ากราฟของ XRP ตอนนี้นะครับก็จะเป็นขาขึ้นนะครับและใครจะช้อนก็ ยากหน่อยนะครับเพราะว่า กราฟจาก Trading View มันก็จะมีแนวต้านอยู่บน แนวรับอยู่ข้างล่างนะครับเป็นเส้นสีฟ้าแนวสี น้ำตาลเนี่ยนะครับก็จะเป็น กราฟที่เป็นตัววัดนะครับว่าค่าเนี่ยมันตกหรือต่ำกว่าเกณฑ์ไหมถ้าเกิดมันต่ำกว่าเกณฑ์นะต่ำกว่าเส้นน้ำตาลลงไปมันคือหน้าช้อนนะครับ คือสำหรับวันนี้มันหมดเวลาช้อนแล้วนะครับตามกราฟนะแต่ใครอยากจะช้อนก็ช้อนได้อยู่นะครับก็ต้องดูราคาบิตคอยน์ด้วยนะ ตอนนี้มันเหนือไปแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณ2 โมงกว่านะมันขึ้นไปแล้วเหนือไปเส้นแนวต้านตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละที่เป็นกราฟใน1วันนะครับก็ ฟิตกันรายชั่วโมงเลยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกระดาน Bitkub โอเคครับเรามาดูกราฟรายชั่วโมงกับ4ชั่วโมงก็จะคล้ายๆกันนะครับผมขอ ข้ามไปกราฟรายชั่วโมงนะครับ เมื่อตี trend line นะครับเราก็เห็นว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับแต่มันเป็นขาขึ้นแบบไม่ใช่พุ่งแรงนะครับเป็นแบบว่าคล้ายๆ45องศาไม่ถึงกับ90องศานะครับดังนั้น XRP นะครับราคาตอนนี้มีการซื้อขายอยู่ที่ 36.56 บาทนะกระดาน Bitkub นะครับก็มีแนวโน้มที่จะไต่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆตามขั้นบันไดเลยนะครับดังนั้น แนวต้านนะ อย่างที่ผมบอกนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมกระดาน Bitkub เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36.59 นะครับก็มีการไต่อยู่ระดับนี้นะครับแล้วก็มีการซื้อจริงๆก็เวลาก็ใกล้เคียงกันนะครับกระดาน Bitkub อาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะเป็นช่วง เวลาประมาณนะครับ4 โมงนะครับ3 โมงถึง4 โมง3 โมงถึง5 โมงนะครับที่มีการช้อนใหญ่นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับหลังเที่ยงจนถึง2 โมงก็ค่อยๆเป็น step เป็นขั้นไปนะครับแต่กราฟรายวันก็จะเขียวเข้มแหละ นะครับแต่ว่า ถ้าดูกราฟรายชั่วโมงมีการซื้อถี่จริงๆเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ ประมาณนะครับประมาณ4 โมง 5 โมงเนี่ยนะครับมีการซื้อเพิ่มขึ้นไปจริงๆแล้วอีกทีประมาณ2 ทุ่มนะครับประมาณทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยก็มีการซื้อเพิ่มไปนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็ไม่ได้มีแรงซื้อแรงขายแล้วนะครับไม่มีแรงขายแล้วแต่มีแรงซื้อเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่มันพีคสุดนะครับที่มันเขียวขึ้นมาสุดก็จะมีการแรงขายรายชั่วโมงทั้ง2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับหลังจาก6 โมงเย็นนะครับตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง2 ทุ่มนะครับก็จะ มีแรงขายบ้างนะครับก็ ถ้าสรุปรายชั่วโมงเนี่ยก็สรุปง่ายๆนะครับว่า แรงซื้อนะกลับมานะครับแล้วก็ แรงขายนะครับก็ยังไม่เท่ากับแรงซื้อนะครับก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับของ XRP ในรายชั่วโมงก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับอ้าวมาดูราย15 นาทีด้วยกันมาดูราย15 นาทีนะครับก็พิเศษหน่อยนะครับเนื่องจากว่าราคาของ XRP ก็ตามนี้แหละนะ ดังนั้น เมื่อดูพฤติกรรมนะครับของราย15 นาทีนะครับ ก็เหมือนกันนะครับคือแรงซื้อมากกว่าแรงขายแต่ก็จะมีการเทขายอยู่นะครับเพื่อจะทำกำไรในระยะสั้น นะครับในช่วงนี้แล้วก็เส้นสีแดงนะครับที่เป็น curve ของแท่งเทียนเนี่ยมันก็เป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ในรอบรายชั่วโมงนี้ก็มีการเทขายมั่งแล้วแหละแต่ต้องดูนะครับว่าขายลงไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเส้นสีแดงนะครับยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่นะครับฉะนั้น XRP ไต่ราคาไปได้เรื่อยๆนะครับที่ แนวต้านของมันนั่นแหละ สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับก็ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ และเราก็สรุปนะครับว่าราคา XRP ตอนนี้นะครับ น่าซื้อหรือเปล่านะครับถ้าจะทำกำไรในระยะสั้นผมแนะนำนะครับว่าให้ซื้อ นะแต่ถ้าเกิดจะเก็บไว้ แบบระยะยาวสัก1 เดือนเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำ ผมแนะนำว่าขายสั้นรายวัน รายชั่วโมงโอเคนะครับดูภาพเฟรมสั้นๆโอเคเลยแต่ถ้าเกิดเป็น รายเดือนเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะว่า XRP เนี่ยตกเพราะ Bitcoin ด้วย นะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวแล้วก็ Bitcoin มีการหนุนขึ้นไปจริงๆนะ แต่ภาพราย3 เดือนเนี่ย ถามว่าโอเคไหมผมบอกเลยโอเคนะครับถ้าเป็นรายไตรมาสเนี่ยโอเคเลยนะก็สามารถนั่นได้นะครับแต่ใครจะช้อนทำกำไรในระยะสั้นต้องดูหน่อยดูนะครับ ดูมันเรื่อยๆนะครับรายชั่วโมงนะครับราย15 นาทีว่าพฤติกรรมของคนนะครับเกี่ยวกับ การซื้อการขายเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มานั่งลุ้นกันว่า XRP จะถึง50 บาทหรือไม่นะครับแต่เดือนนี้ดูจากข่าวแล้วไม่ถึง แต่เดือนหน้าอาจจะถึงถ้าราคา Bitcoin ไป นะครับผมต้องบอกนะถ้าราคา Bitcoin ไป XRP ก็ไปนะครับคุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเหรียญแบงค์เหรียญกาวไม่ใช่นะครับ เหรียญ XRP เนี่ยคือเหรียญสถาบันเลยนะครับดังนั้น คนจะซื้อคนจะขายอ่ะพวกนักลงทุนสถาบันเขาก็ต้องเล่นเองนั่นแหละนะครับฉะนั้นใครจะติดสอยห้อยตามไปกับนักลงทุนสถาบันก็สามารถติดตามไปได้นะครับก็ลองดูนะว่าจะถึง50 บาทหรือไม่ถ้าถึงได้กด1นะครับถ้าไม่ได้กด2นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด นะครับ4ช่องทางด้วยกัน คือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะในไลน์กลุ่มจะช่วยท่านในการลงทุนด้วยกันนะครับก็ลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆนะครับเพื่อได้ ทัศนคติได้ไอเดียนะครับในการลงทุนเพิ่มลงทุนเหรียญเพิ่มอยากจะซื้อเหรียญอะไร รายย่อยรายวันอะไรมีหมดนะครับ ทักมาที่เพจ Facebook และอีกช่องทางหนึ่งคือ Signal นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราไลน์ก็มีการให้ข้อมูลนะครับในกลุ่ม Telegram เนี่ยรายวัน ตลาด spot ตลาด future เนี่ย3อย่าง รวมถึงอันต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายเราไปให้กำลังใจ XRP ด้วยกันว่า XRP จะถึง50 บาทหรือไม่นะครับภายในเดือนตุลา และจะสามารถ go to the moon ได้หรือไม่ แล้ววันนี้นะครับเราก็ติดตามด้วยกันและเราหวังว่า พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้าเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับเราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้